ค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ ช่องอะไรง่ายๆ อยู่ที่บ้านกับนุกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะนุกเอาสูตรแยมสตรอเบอรี่นะคะสไตล์เกาหลีมาฝากกันนะคะ ช่วงนี้สตรอเบอรี่เยอะนะคะ ซึ่งแยมตัวนี้นะคะเพื่อนๆสามารถไปทำนะคะ เครื่องดื่มต่างๆ สไตล์เกาหลีได้ค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะขั้นตอนแรกนะคะนิดเดียวเลยนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลวกขวดแก้วก่อนนะคะ ในน้ำเดือดเลยนะคะ แล้วลวกทิ้งไว้นะคะ แล้วเราถึงจะไปทำในขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยเรานะคะจะใช้นะคะในส่วนของสตรอเบอรี่สดเลยนะคะ แล้วดึงด้านหัวออกค่ะที่เป็นสีเขียวทั้งหมดค่ะ เป็นไงมั่งคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะสตรอเบอรี่ช่วงนี้ถูก อย่าพลาดทำเมนูนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคน หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะ เพื่อบอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ